คนกินเหล้า เมื่อคนกินสุราแล้วเมรัย ก็ถือว่าคนนั้นตั้งใจเป็นคนบ้า โกรธไหม ท่านที่ดื่มสุราเมรัยท่านโกรธหรือเปล่า เวลาท่านไม่เมา ลองมองดูเพื่อนของท่านที่เมาอยู่ก็แล้วกัน ตามปกติเธออาจจะมีจริยานิ่มนวลมาก พูดจามีเหตุมีผลทำการงานดี พอกินเหล้าเมาพอเมาขั้นต้น เราเรียกว่าเมาพอเซนิดนิด จิตเริ่มหวั่นไหวสุราแปลว่ากล้า สามารถกล้าทำความชั่วได้ทุกอย่าง ได้เรียกว่าความชั่วทุกอย่างทำได้หมดกล้าแล้ว แต่กล้านี้ไม่ใช่กล้าดีกล้ากล้าสร้างความชิบหายขายตนให้เกิดขึ้นกับตนเอง และครอบครัว เงินมันสุดสิ้นไปแล้วก็สามารถกล้าทำความชั่วได้ทุกอย่าง ก็รวมความแล้วว่าการดื่มสุรานี่ไม่ดีสำหรับชาติปัจจุบัน ถ้าจะพูดสัมปรายภพ ให้ชาติข้างหน้านี่เรามองไม่เห็นจะบอกอานิสงส์ชาติก่อนของท่านที่มารับผลในชาตินี้ อานิสงส์ในการดื่มสุราก็คือหนึ่ง ดื่มอยากแบบเบาๆไม่เมาไม้มากนัก เกิดมาชาตินี้เป็นคนเป็นโรคปวดศีรษะบ่อยๆ ถ้ามากไปหน่อยจะปวดศีรษะเป็นปกติ ถ้าดื่มสุราปานกลางโทษสุราปานกลางจะเป็นโรคซึมประสาท ถ้าดื่มสุราขนาดหนักที่เรียกว่าด็อกเตอร์สุรา ก็จะเป็นโรคบ้า